แต่ก็ต้องกดเล่นนะบางทีก็ขี้เกียจกดอ่ะ <laughs> ถนัดเล่น
เออ
auto มากกว่า
คือเห็นมันเป็น open world กูก็อยากเล่นนะแต่พอแบบว่า มันหันไปปุ๊บแล้วก็ไปมันเห็นเกนชินอะแล้วพอกูเห็นเกนชินทีกูแบบเออ เกมแนวเดียวกันกับเกนจินกูกูเริ่มไม่อยากแล้วไอ้เหี้ย
กูยั งพอแบบว่า
open world แล้วเสือกเป็นกาชาเงี้ยตอนแรก combo ดีหลังๆมากูว่าเออ ไม่เอาแล้วกัน
เท่าไหร่เท่านั้น พอๆกับ Zenless Zone
เออเซน เซนเลโซนอะไรกันกินเวลาชีวิตด้วย เออใช่เพราะมันไม่มี auto ไอ้เหี้ย
คือปล่อยมือไม่ได้ และคือแม่งแม่งเล่นแบบว่า <laughs> แม่งเป็นเล่นเล่นเป็นเกม fighting เลยไอ้เหี้ย
เออ ใช่ใช่ใช่เลยเลิกไป ที่เลิกไปเพราะว่าตอนตอนฟาร์มอ่ะไม่กด
เล่นเป็นเกม fighting
auto ไม่ได้อะต้องเข้าไปสู้เอง
เออ
เออใช่
ตอนนี้เอา เอาทีวีออกไปแล้วด้วย
เออโอ้ยิ่งตอนทีวียิ่งกินเวลามากเลย
แต่คือ Zenless Zone มันต้องแบบกดเคาน์เตอร์กดหลบกดเคาน์เตอร์หลบเคาน์เตอร์หลบเคาน์เตอร์หลบ
อืมใช่ มันมันมันนะแล้วก็สนุกด้วยแต่ปัญหาคือเราไม่มีเวลาอะก็เลยเลิกดีกว่า อีกอย่างไอ้เกมค่ายเชี่ยน่ะแม่ง skip ไม่ได้เฮียไม่เล่นแม่ง <laughs> ไอ้สัส
เออเซเลเซเล skip ได้ skip เนื้อเรื่องได้เซเล
แต่ skip เนื้อเรื่องหลักไม่ได้อยู่ดีอะ
เออกระถูกมันเป็น cutscene อะ cutscene แอนิเมชัน
อืม
แล้วเรื่องเรื่องงานภาพถือก็ถือว่า <laughs> เริ่มสู้ญี่ปุ่นได้แบบว่าระดับระดับ hardcore แล้ว
เอออุ้ยแอนิเมชันแม่งโคตรโคตรดุอะ
แอนิเมชันเริ่มเริ่มแบบว่ามาเรื่อยๆแบบว่า แบบว่ากำลังกำลังจะตีตลาดให้ตัวเองขึ้นขึ้นมาอยู่ด้วย
อืมใช่อย่างซีซั่นนี้ที่กูดูอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ To be Hero Next นะ Hero X อะไรอย่าง
อ๋อ To be Hero X
ที่เป็น เออใช่ใช่ที่มันเป็นเมจีนแต่ว่ามี
ภาพไปทีดี
แต่ที่กูดูเพราะมันมีภาคญี่ปุ่น ถ้ามันเป็นภาคจีนกูไม่มีทางเปิดใจดูแน่นอนอ่ะ
เออ เออยากว่ะ
คือ
กูเคยลองเปิดกูเคยลองเปิดใจตั้งแต่เทเทพเซกอรี่แล้วกู
เออกูกูก็เคยลองเปิดใจแล้วแต่แบบว่าแค่กูได้ยินเสียงจีนทีกูแบบว่าโอ้
เหนื่อยว่ะ
ไม่ไหวว่ะเฮียกูไม่ไม่ไม่เอาเลยว่ะ
เอาจริงมากูไม่ฟังเสียงแล้วกูนั่งงานซับอย่างเดียวเลยกูปล่อยเบอร์เสียงเลยอ่ะกูนั่งงานซับอย่างเดียวดูแม่งพูดอ่ะ
เออ
ดูกูดูเป็น กูดูเป็นการ์ตูนใบ้เลยอ่ะเอาจริงไม่เข้าหูจริงว่ะเล่นเกมไอ้ที่เกมจีนเวอร์ชันภาษาจีนก็จริงอะกูเล่นญี่ปุ่นอยู่ดีอะแล้วเกมหนึ่งที่กูอยากเล่นคือเกมที่นี่ เกมเกมขับหุ่นยนต์ของจีนจีนอีกแล้ว
เกมจีนเกมไหนวะเกมล่าสุดป่ะ
ไม่ไม่มันมันยังไม่มา
ที่มัน อ๋อยังไม่มาไม่ที่ไม่ใช่เกมล่าสุดใช่ไหมที่เพิ่งเปิดไปแล้วแบบที่มันโชว์ตูดอะ ที่แบบแต่งตัวคนขับได้
มันชื่อเมกาเบกอะ
เมกะไอเชี่ยเกมนั้นน่ะแหละไอสัตว์
ไม่ไม่ก็มันยังไม่เปิดให้เล่นเนี่ยมันเปิดให้
<laughs> อ้าวใช่เหรอกูจำได้มันเปิดมาแล้วไหมเหรอ
เทสไปก่อน เนี่ยมันบอกว่าวันวางจำหน่ายสองกรกฎาคมเนี่ย
เมกะเบรกฟรี เออว่ะอ๋อมัน
แต่
test เฉยๆนี่ว่ะเออเพราะกูจำได้ว่าแม่งแต่งแต่งคนขับได้แม่งแต่งคนขับกันแบบอือหือแต่ละตัว
แต่แต่ถ้าข้ามเรื่องคนขับไปหุ่นแม่งดีไซน์เทพศาสตร์
เออ
อะ
มัน
แล้วไหม
มันได้มันได้กลุ่มลูกค้าสองกลุ่มเลยไงเฮียคนจีนแม่งหัวใสไม่มันกล้าทำเว้ยมันมีทุนเยอะมันเลยกล้าทำมันไม่เหมือนญี่ปุ่นเว้ยที่มันไม่กล้าทำเว้ย
เออ ไม่ ไม่มันรู้ว่าโจทย์ลูกค้าคืออะไรเว้ย
เออใช่มันรู้ด้วย
มันรู้โจทย์ มันรู้โจทย์
แต่จริงๆกว่าจะรู้ก็คือก่อนหน้านี้มันก็ทำตามญี่ปุ่นมานะแต่มันทำตามญี่ปุ่นนะมันไม่รอดไงเพราะว่าสุดท้ายแล้วทุกคนก็รู้ว่าก็แค่ของก๊อปอะ
ถ้าถ้าแม่งไม่
สุดท้ายแล้วก็เลยนั่นเลย
เออ
เรียบร้อยเลยไง สยายปีกเลยเฮีย ไม่เล่น
คือเกมมันเป็นแบบกูกูไปนั่งฟังช่องไหนวะมาเขาบอกว่าเกมมันมี option หลายอย่างอะด่าแต่ละด่านไม่เหมือนกันนะแต่สแต่คนส่วนใหญ่แม่งเข้าไปตีกันอย่างเดียวแม่งไม่สนใจทำภารกิจ คือมึงมีหุ่นเท่ๆอาวุธเท่ๆใช้นั่งทำภารกิจจริงเหรอวะ อ่ะจริงถ้ากูถ้ากูไม่เล่นคิดตอนอะไรกูก็ไปเล่นเกมกันดั้มอะ
แต่เกมกันดั้มมันทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะจริงๆแล้ว
กันดั้ม เกมกันดั้มทำดีแม่งทำไม่ค่อยทำกัน ไม่ชอบทำกันไม่รู้เป็นเพราะอะไร แต่อันนี้ยังยังพอชิลไงกันดั้มกันดั้มจี จีเจนเป็นเลสดีอ่ะยังพอโอเค
อืมเพราะมันมีเพื่อนตอนมหาลัยกูที่แม่งแบบว่าดูกันดั้มทุกภาคเลย แล้วมันก็เล่นเกมกันดั้มด้วย แต่คือแบบว่า
มันต้องหมดทุกวัน
บอกเกมกันเกมกันดั้มแม่งกากเหี้ย <laughs> พูดออกมาเองเลย
ไม่เถียง จริงอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงอย่าไปขี้เกียจ อ่ะมีมีเกมเกมกันดั้มเกมหนึ่งอ่ะน่าจะปิดตัวไปแล้วแหละชื่อเกมกันดั้มอีวอลูชั่นทำเหมือนโอวอตเลยไอ้เหี้ย
อ๋อ เออใช่ใช่
แล้วพักไอ้เรียบร้อยเจ๊ง กูชอบมากเลยยูนิคอร์นเป็น support ถือ minigun ไล่ยิงกูแบบ what กูนั่งฟังไงแบบแบบ what คือยูนิคอร์นมันต้องมีแบบนั่นไล่ยิงเขาไม่น่าเป็น support กูแบบ say what
<laughs> ทำไงได้ขนาดกันดั้มวิงไม่ยังกลายเป็นแค่ skin เบอร์ซี่ support ไปซะ
กันดั้มวิง ภาพจำคือกูมี Twin Blaster Cannon ที่ไล่ที่ยิงโคโลนีระเบิดได้ในสามนัด
อืม
ที่ซัมเมอร์สี่ ถือกระทากับปืนพก
อืมแต่ทำอะไรแค่นั้นแหละ
กูกูก็กูก็เออ ทำอะไรไม่ได้ทำได้แค่เนี้ย
อุตส่าห์ collab ทั้งทีแต่เหมือนเอาแค่ skin สวยๆแต่ไม่ยอมแบบว่าทำให้จุดประสงค์อะคือแบบเหมือนสักแต่ collab แล้วก็ยัดยัดมา
มันไม่ตรงจุดประสงค์ ไอ้สัตว์ตรงสัตว์ไอ้เหี้ยสามสิบปีมีหลายซีรีส์แล้วช่วงเนี้ย มีจีกันดั้มแค่จีกันดั้มนี่หลุดโลกได้เลยนะมึง ซึ่งมันก็จะไปเทียบกับอีกเกมหนึ่งซึ่งก็คือ Call of Duty ที่มี ที่มี skin collab กันดั้มแล้วแม่งทำสวยนะสวยสัส
เออ Call of Duty เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันไม่ให้เกมยิงปืนแล้วเฮียแม่ง อันนั้นก็หลุดเหมือนกัน ทุกเกมตอนนี้คือแบบว่าแม่งหลุดมากอะ
เกมแฟชั่นนี่
เมื่อก่อนแบบเกมที่ทำแบบนี้ได้คือแบบมีแต่เกมเอเชียนะแต่ตอนนี้กลายไปนแบบว่า
เออ
เกมฝั่งยุโรปแม่งทำตามหมดเลยแล้วแบบโอ้โห เละเทะมาก
อืม
คือเอเชียทำแบบนี้มาก่อนตั้งแต่แบบยุคสองพันแล้วอะ
มันก็จะบอกว่า
ตั้งแต่ยุคเกมออนไลน์สองพันอะ
เออมันก็จะบอกว่า
เออแต่อันนี้แปลกนะ
เกมกรอบแบบแฟ
คือทำไมคนญี่ปุ่นต้องห่วงของของตัวเองขนาดนั้นวะ
ไม่เข้าใจ คือมันเป็นเรื่อง
ห่วงจนเกมเจ๊งมีเยอะแล้วด้วยนะ
คือมันเป็นระบบ ชาตินิยมชาตินิยมก็ไม่ผิดหรอกเออ คือ ทั้งเกาะกูคือคนญี่ปุ่นส่วนนอกเกาะก็คือไกจิน ส่วนนอกเกาะก็คือเราเราไกจินอะ
ก็มึง อย่างเกมแบบว่า เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ตั้งแต่ช่วงนู้นเลยที่แบบว่าตอนนั้นนะทั้งตลาดอะยังไม่มีเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี สไตล์อนิเมะเลยอะ ก่อนที่จะมีเกนชินอะไรพวกนี้อีก
เออ
แล้วทุกคนเขาอยากได้เกมแบบนี้มากและอยู่ดีแม่งก็เปิดเกมนี้ขึ้นมาชื่อ Blue Protocol แต่เปิดให้แค่เฉพาะคนญี่ปุ่นเล่น แบบทำทำไมไอ้เหี้ยมึง สุดท้ายก็คือเจ๊ง
อืม
แล้วก็โดนโดนจีนซื้อไปเอามาเปิดปีหน้าหรือไม่ก็ปีนี้แหละ นะฮะสมน้ำหน้าไอ้เหี้ย <laughs> ยังไปขายน้ำกะทิไปเหี้ย
กว่าอะไรวะ กว่าอะไรวะไอ้เหี้ยคือตอนนี้ภาพญี่ปุ่นก็คือเกมกาชาภาพง่อยๆแค่นั้นเลย
ในขณะที่แบบว่าตัดมาที่เกมจีนแต่ละเกมเนี่ยว่าดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้เฮียในแคทแฟนตาซีนี่ก็เกมจีนนะเนี่ย
ไอ เออไอ้เหี้ยคือได้ทั้งคอนโซลแล้วก็มือถืออ่ะ อ่ะกูยังไม่พูดถึงเนี่ยเกมเกาหลีอ่ะเกมเกาหลีเริ่ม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 เบาด้วยแล้วนะ
โอ้ยแต่ว่าถ้าพูดถึงเกมเกาหลีเกมเกาหลีมันมาก่อนตั้งนานแล้วเกมเกาหลีอ่ะมันกินตลาด เอ็ม เอ็ม โอ เยอะกว่านี้อีก เมื่อก่อนกูก็ด่าคนแบบโอ้ยเหี้ยกด auto เฮียมึงไม่ใช่เกมเมอร์ตัวจริงไอ้เฮียเกมเกมกากไอ้เฮีย
ตอนเนี้ยเข้าใจเลยเข้าใจละ
อันเนี้ยไอ้เฮียสัตว์กูไม่มีเวลาเล่นไอ้เฮียพี่กูกราบแล้วขอ auto เหอะไอ้เฮีย
ชาติก่อนด่าใครอะไรไว้ชาชาติปัจจุบันก็จะก็จะโดนเวรกรรมตามทัน
เออเฮียผมขอ auto เถอะพี่ผมไม่ไหวแล้วพี่ กูจำได้ว่ามันจะมีอีกเกมหนึ่งที่เป็นแบบว่าเกมโคตรมหา เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่จะมาเปิดในปีปีนี้หรือปีหน้านี่แหละกูรอเล่นอยู่ น่าต้องเสียเวลาชีวิตอีกแล้ว นึกถึงตอน Black Desert Online มาแรกๆที่กูโคตรอยากเล่นมากๆแต่คอมกูโคตรกาก
จำได้เลยตอน
นั่นไปซื้อการ์ดจอแบบเจ็ดห้าศูนย์มาเล่นแล้วแบบโอ้โห
เออแล้ว
เอฟ พี เอส โคตรกระตุก กูก็อุตส่าห์ทนเล่นไปตอนนั้นนี่
เออ ตอนนี้ เกมทำลายวิญญาณ
ตอน เออตอนนี้เล่นได้แล้วแต่ก็แบบว่าเออเฮียไม่ได้เล่นเลยเห็นว่าจะเปิดภาคใหม่แล้วด้วยเนี่ย
ไม่มีเวลาพอ เวลาไม่พอกับชีวิตอะไอ้เหี้ย
คือถ้ามันอยากถ้าถ้าเกิดว่ามันหาเวลามันก็หาได้เว้ยแต่กูก็แบบก็ขี้เกียจว่ะหรือถ้ามันมีเพื่อนเล่นมันกูก็เล่นอยู่แล้วอ่ะ
ชื่อเกม เออถ้ามีคนเล่นด้วยมันก็เล่นแต่
คือกูชอบเล่นเกมใน อาร์ พี จี นะแต่ว่าแบบ เนี่ยตีพวกเราเนี่ยไม่ไม่ค่อยมีใครเล่น อาร์ พี จี เลย
มันไม่พวกเราไม่ใช่สาย อาร์ พี จี อะส่วนใหญ่
กูอะชอบเล่น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ไอ้เหี้ยแต่มัน ไม่มีใครเล่นกับกูไอ้เหี้ย
เออจริง กูว่าเล่นได้แต่ถ้าอยู่ที่ว่าตอนนั้นจะขี้เกียจหรือไม่ขี้เกียจ เออใช่เคยเคยเล่นเคยแวะเล่นอยู่เกมหนึ่งเกม อาร์ พี จี แอปหนึ่งนะกูดูก่อนกูเคย
Ragnarok Online
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกเกมหนึ่งเกมเก่ากว่านั้นอีก
มันจะมีเกมไหนเก่ากว่า Ragnarok อีกวะ
ไม่ไม่ไม่เกมนี้อยู่ไม่ไม่อันนี้อยู่อยู่ ยังไม่เก่ายังไม่เก่าเท่าเลยก็แล้วแต่แต่เก่าเก่าตอนกูประถมอ่ะ
Ragnarok เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะกูว่ามันเป็นเกมที่ดีนะถ้าไม่ค่าค่ายเกมแม่งแบบว่า ไม่หิวเงินแบบว่าเฮียคำสมันนี้ เงินอย่างเดียวเลยเฮีย Rune of Eden
ใช่
คุ้นๆอยู่คุ้นๆอยู่
เดี๋ยวไปนั่งเล่นอยู่ ต้องหาเล่นตัวอะไรเล่นตัวดาบปืนไอ้เหี้ยโคตรคินน่ะ ไอ้ตัวใส่หน้ากากแค่แหละ